เพราะว่ามันเป็นทรายจ้ะ ทรายครับ ทรายสูงลงก็ได้ดอก
สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เรามา ดูแลบ่อบาดาล แก้ไขปัญหาให้ FC ที่ บ้านหนองตาแอก อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่ง มีบ่อบาดาลขนาด ปากบ่อ6 นิ้ว แล้วก็มีท่อขนาด 4 นิ้วซ้อนข้างในเพื่อ ป้องกัน นะครับป้องกันการทรุดตัวอีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่สามารถจะป้องกันทรายลงไปได้นะครับ ทรายถล่มลงไปกลบ submerse อยู่ที่ระดับใดไม่ทราบนะครับ เจ้าของบ่อก็ไม่ทราบ submerse อยู่ในนี้มีท่อส่งขึ้นมาเป็นท่อขนาด1 นิ้วนะครับ เป็นท่อขนาด1 นิ้วส่งขึ้นมา แต่ไม่ทราบว่า จะอยู่ที่ระดับกี่เมตร ข้อมูลหลงลืมประมาณนี้นะครับ ก็เป็นว่าเราก็จะต้อง เอาหัวดูดขนาด1 นิ้ว ช่างนิ้งหน่องกำลัง ขนมากองตรงนี้ มี ความยาวนะครับซึ่งต่อกันแล้ว ไม่ต่ำกว่า80 เมตรนะครับเราเอามาเพื่อที่จะกู้ submerse วันนี้ถ้ากู้ submerse ขึ้นไม่ได้เราก็ใช้สูตรเดิมก็คือต้องเอาเขา ตัดแล้วก็ อยู่ในบ่อตลอดไปนะครับก็ประมาณนี้ ครับ จุดนี้อยู่ห่าง จากชายแดนกัมพูชาประมาณ10 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีกรมทหารพรานอยู่ใกล้ๆ บริเวณ นี้ใกล้เคียงกับ กรมทหารพรานจะดูแลเขตชายแดน ไทยกัมพูชาอยู่ในจุดนี้นะครับ เราก็ มาดูแลเรื่องน้ำบาดาลให้ มีน้ำใช้ ของ FC ซึ่งติดต่อไปนะครับก็ ระยะทางก็300 ถึง 400 กิโลเมตร นะครับมา เมื่อวานวันนี้ก็ได้ลงมือนะครับ เมื่อวานมาถึงก็ค่ำ ครับข้างเคียงจะเป็น บ้านของชาวต่างชาตินะครับก็ ทราบว่าเป็นฝรั่งไม่ทราบว่าสัญชาติใดนะครับก็มีรั้ว คอนกรีตนะครับเป็น รั้วแบบ กั้นให้เป็นแนวเขตธรรมดานะครับก็ ทราบว่ามีการปลูกทุเรียนซึ่งมี นะครับมีสแลมนะครับ สีดำๆ ปลูกสแลม ปลูกขออภัยครับปลูกทุเรียนนะครับ แต่รายละเอียดเราจะมาดูอีกภายหลังว่าใช้ การปลูกแล้วก็ได้ผลหรือเปล่านะครับ ครับบ่อนี้มีความลึกอยู่ที่ประมาณ100 เมตรนะครับ ทราบจากเจ้าของบ่อแจ้งให้ทราบว่าความลึกอยู่ที่ประมาณ100 เมตร ครับการติดตั้งรอกโซ่ นะครับพร้อมเชือก เสริมลงไปประมาณ1ท่อนนะครับลงไปข้างล่างซึ่งเชือกของ submerse ตัวนี้ได้ขาดอยู่ประมาณ4 เมตรถึง5 เมตรโดยประมาณนะครับลงไปตรงนี้ เราได้ใช้เชือกตัวนี้ลงไปเสริมนะครับ เอาไปเสริม ดูก่อนนะครับเอาลงไปก่อนประมาณว่าจะเอา แทนเชือกตัวเดิมซึ่ง ขาดอยู่ข้างล่าง เนื่องจากเชือกมันผุนะครับก็ เป็นว่าเราจะ ค่อยๆหย่อนหัวดูดลงไปแล้วก็ ขยับเมื่อ ลงไปจุดที่ชนประมาณ submerse นะครับลงไปชน submerse ก่อน จะดูดไปเรื่อยๆเอาตะกอนดินทราย ที่กบ submerse อยู่นะครับขึ้นมาให้ เกลี้ยงที่สุดแล้วเบาบางที่สุด ก่อนที่เราจะดึงรอกโซ่ให้ ตึงแล้วก็ขยับประมาณนี้นะครับ ตอนนี้การติดตั้งเสร็จที่เรียบร้อย ลงหัวดูดได้เลย ครับลงไปได้เลย เราจะไปดูดที่ระดับกี่เมตรนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ท่อนที่หนึ่งเรา จะเป็นหัวดูดนะครับ ลงไปก่อนนะครับ ซึ่งเป็นรองนิวซูเปอร์ ครับลงไปชนตะกอนดินที่ระดับประมาณ 16 เมตรโดยประมาณนะครับซึ่ง ท่อนที่เราต่อลงไปก็ได้ประมาณ4ท่อนนะครับ เราจะมาดูกันว่าจะเป็นน้ำ หรือว่าเป็นขี้โคลนเป็นทรายประมาณนี้นะครับ ที่ เคยพบมาก็ส่วนมากจะเป็นทรายนะครับ ขึ้นมาขนาดนี้นะครับถ้าเป็นทราย เขาจะขยับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนอยู่ที่ระดับ ข้างบน ประมาณนี้แหละครับ10 กว่าเมตรเขาก็จะนิ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น การดูดนะครับการดูดขึ้นมาเราจะต้องดูว่าการยุบตัวลงไปของ ทราย มีมากน้อยเพียงใด นะครับดูอาการครับประมาณดูอาการก่อนว่า เขา พังลงไปแบบชนิดรุนแรงหรือ เบาบางประมาณนี้นะครับเราจะดูอีกครั้งหนึ่ง ครับเกิดปัญหานะครับซึ่ง ท่อกันทรุดที่สวมกลางตรงนี้มีขนาดบางนะครับ
เนาะ เอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะให้ไปหาช่างมาเจาะเลยเราก็
มีขนาดบาง
เลย
ที่ระดับ16เมตรคือ4ท่อนนะครับเกิดปัญหาท่อแฟบนะครับแฟบเข้า
หาช่างได้ง่ายปะล่ะ
ซึ่งหัวดูดของเราเป็นขนาด1นิ้วลงไปได้เพียง16เมตรแล้วก็
ช่างเจาะ
ไม่สามารถจะลงไปได้นะครับเกิดปัญหานะครับ
เจ้าเก่าเนาะ
ซึ่งเรามองไม่เห็น
ไม่เอาแล้วค่ะ
ซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับ
ปัญหาอย่างเงี้ยไม่
ปัญหานี้
งานอะไร
ในบ่อบาดาล
ไม่รู้เรื่องเลย
สามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจาก อุปกรณ์คือท่อขนาด4นิ้วตัวนี้มีขนาดบางนะครับเป็นขนาดบาง ซึ่งไม่สามารถรับแรงดันของดิน อยู่ใน ความลึก ลงไปได้นะครับเกิดท่อแฟบเข้านะครับ หัวดูดรองนิ้วซูเปอร์ของเราขนาด1นิ้วไม่สามารถจะแทรกลงไปได้นะครับ ก็เกิดปัญหานะครับต้อง รอปรึกษาเจ้าของบ่อซึ่งกำลังเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับก็เป็นว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างนี้แบบนี้อย่างไรนะครับ ก็ ตรงนี้ก็หมายความว่า ทีมงานของเราก็เกิด ปัญหาขึ้นก็ ไม่สามารถจะดำเนินงาน ลงไปต่อได้นะครับ ซึ่งปัญหานี้เกิดขึ้นได้ ในระดับที่เราไม่สามารถ คอนโทรลได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ ไม่ได้มาตรฐานท่อแฟบนะครับตัว4นิ้วตรงนี้นะครับตัวกลางครับซึ่งทราบว่ามีความลึก ตั้ง40เมตรนะครับคือ10ท่อนนะครับ น้ำมาพร้อมทราย บีบอัดแน่นนะครับก็เป็นตัวนี้แฟบเข้านะครับ ครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับก็ เกิดปัญหาอย่างนี้ก็สามารถเกิดขึ้นดังนั้นการใช้อุปกรณ์ ก็จะต้องพิจารณาให้รอบคอบให้ได้มาตรฐานอย่างน้อย 8.5 นะครับท่อใช้ใน เกี่ยวกับบ่อบาดาลนะครับก็เป็นว่างานนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
เอ้ยปู่ย่าเอ้ยเปิดเป็นลูกให้หลานยังมาไกล เป็นห่วงอยู่ตัวค่ะ
ครับเป็นสายไฟที่กู้ขึ้นจาก บ่อนะครับซึ่งขวาง ไม่ให้สลิงเราลงไปทำงานได้นะครับ นี้เอาตะขอนะครับคลายเบ็ดลงไป แล้วก็เอาขึ้นมาได้เป็นที่สำเร็จนะครับสำเร็จต่อไปเราจะเอาสลิงลงไปทำงานนะครับ